เจริญสุขสวัสดีท่านผู้ติดตามรับชมและรับฟังรายการธรรมะ ทางช่อง YouTube อิสานธรรมแห่งนี้ทุกคนทุกท่าน เช่นเคยวันนี้มีธรรมะสั้นๆ เกี่ยวกับนักเรียนนักศึกษาจะนำมาพูดคุยให้ได้ฟังกันอีกวันหนึ่ง ระหว่างวันที่ เจ็ด แปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ ได้มีคณาจารย์และลูกๆนักศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา โปรแกรมวิชาภาษาอังกฤษ มาอบรมคุณธรรมจริยธรรมกันที่วัดอิสาน ฉะนั้นวันนี้มีธรรมะ สั้นๆเรื่องหนึ่ง ชื่อเรื่องว่า ธรรมอันทำให้งามสองประการ หนึ่ง ขันติ คือความอดทน หมายถึงอดทนต่อความยากลำบากทั้งกายและใจ เช่นบางคนเจ็บป่วยด้วยโรคภัยไข้เจ็บต่างๆก็ไม่แสดงอาการทุรนทุราย อดทนต่ออากาศที่หนาว อากาศที่ร้อน อดทนต่อความเหนื่อยยากลำบากในการทำงาน อดทนต่อความอดอยากยากจน เพราะขาดปัจจัยสี่ ขาดอาหาร ขาดเสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ขาดที่อยู่ที่อาศัย ขาดยารักษาโรคอย่างนี้เป็นต้น นี่คือส่วนของการอดทนในเรื่องของกาย อดทนต่อคำพูดของผู้อื่นที่ดูถูกเหยียดหยาม ให้เสื่อมเสียชื่อเสียง อดทนต่อคำพูดที่ไม่สุภาพ คำพูดที่ส่อเสียดให้เจ็บช้ำน้ำใจ อดทนต่อสายตาที่ดูถูกเหยียดหยาม อดทนต่อการถูกกดดันจิตใจในการทำงาน ก็ไม่แสดงอาการโกรธไม่โต้ตอบแต่ประการใด เพราะเรามีความอดทนสูง มีสติปัญญารู้ว่าถ้าแสดงความโกรธออกไป จะเกิดการทะเลาะวิวาทกันขึ้น เป็นการสร้างศัตรู จะเดือดร้อนกันทั้งสองฝ่าย นี่คือความอดทนทางใจ เพราะฉะนั้นลูกๆนักเรียนนักศึกษาจะต้องมีความอดทนเป็นพื้นฐาน เมื่อเราไปทำงานแล้วก็จะอดทนต่อ อุปสรรคปัญหาต่างๆได้ คุณธรรมข้อที่สองเรียกว่าโสรจะซึ่งมาคู่กันกับความอดทนอดกลั้น คำว่าโสรจะนั้นหมายถึงความสงบเสงี่ยม การสำรวมทางกายวาจาใจ เมื่อเกิดความลำบากตรากตรำทางกาย ด้วยการทำงานหนักก็ไม่แสดงกิริยาวาจาที่น่ารังเกียจออกมาให้ผู้อื่นได้เห็น ไม่โวยวายหรือหลีกเลี่ยงงาน มีความอดทนต่อสู้กับงานนั้นจนสำเร็จ หรือถูกติฉินนินทาเหยียดหยามประณาม และส่อเสียดจากผู้อื่นให้เสียชื่อเสียง ก็จะต้องไม่แสดงกิริยาวาจาที่น่ารังเกียจ เพราะมีคุณธรรมในข้อนี้คือความสงบเสงี่ยมอยู่ในจิตในใจของทุกคน บางครั้งไม่มีเงินทองที่จะจับจ่ายใช้สอยในชีวิตประจำวัน เราก็ไม่คิดที่จะไปขโมยไปจี้ปล้นใคร เพราะกลัวว่าผู้อื่นจะเดือดร้อนจากการทำความชั่วของตัวเอง จะกลายเป็นคนเลวที่น่ารังเกียจของสังคม ถึงจะไม่มีทรัพย์สมบัติมากเหมือนผู้อื่นก็มีความอดทน มีความสงบเสงี่ยม แม้จะเป็นผู้ยากไร้ก็ดูงาม เพราะมีคุณธรรมทั้งสองประการนี้อยู่ประจำใจ ซึ่งก็ต่างกับผู้ที่มีฐานะดีแต่ขาดความอดทน ขาดความสงบเสงี่ยม ทุจริตคดโกงจี้ปล้น สร้างความเดือดร้อนให้กับตนเองและผู้อื่น เพราะขาดความอดทนต่อความโลภ ขาดความสงบเสงี่ยม จึงทำชั่วได้ทุกอย่าง ผู้นั้นจึงเป็นผู้ที่ขาดความงามทั้งกายวาจาใจ ผู้ที่ขาดขันติโสรจะ ลูกๆนักเรียนนักศึกษาต้องจำไว้ว่าบุคคลคนนั้นจะไม่มีความอดทน ไม่มีความสงบเสงี่ยม ทางกายทางวาจาทางใจ เมื่อได้รับความลำบากทางกายก็จะเกิดอารมณ์หงุดหงิดฉุนเฉียว และแสดงกิริยาวาจาไม่สุภาพ เช่น อุทานมาว่าเหนื่อยจังโว้ย เบื่อเซ็งอะไรแบบเนี้ย โวยวายไปตามประสาของคนขาดคุณธรรม ขาดขันติโสรจะ โวยวายแล้วหลีกเลี่ยงไม่ทำกิจกรรมการงานนั้นๆ หนักก็ไม่เอาเบาก็ไม่สู้ ชีวิตอยู่อย่างไร้ค่า และเป็นปัญหาสังคมต่อไป เป็นคนที่น่ารังเกียจไม่ควรคบค้าสมาคม เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ชนรุ่นหลัง จะทำกิจการงานใดๆก็ไม่สำเร็จเพราะขาดความอดทนขาดความสงบเสงี่ยม จะปฏิบัติธรรมก็ไม่มีความเจริญก้าวหน้าอย่างนี้เป็นต้น เพราะฉะนั้นธรรมอันทำให้งามนี้มีประโยชน์มากๆ นักเรียนนักศึกษาท่านใดมีคุณธรรมทั้งสองประการนี้แล้ว จงรักษาสร้างเสริมให้มีมากยิ่งยิ่งขึ้นไป ท่านก็จะได้ชื่อว่าเป็นผู้ที่งามทั้งทางกาย วาจา ใจ แต่ถ้าผู้ใดยังไม่มีก็ยังไม่สายที่จะสร้างคุณธรรมทั้งสองประการนี้ให้เกิดขึ้นกับตนเอง เมื่อมีความอดทนและมีความสงบเสงี่ยมแล้ว เราเองก็จะเป็นผู้รู้ก่อนผู้อื่นว่า ท่านเป็นผู้ที่งามทั้งทางกายวาจาและใจ ธรรมะสวัสดี